สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอานะครับผมวันนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำ คือแอปนี้มีชื่อว่าแอปหมอชนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าชื่อแอปนี้มีประโยชน์อย่างไรแอปนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าแอปนี้สามารถบอกระบุตำแหน่งของเราได้ว่า ใกล้ ว่ามีความใกล้กับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเอ่อผู้ป่วยหรือเปล่านะครับผมซึ่งแอปนี้นะครับจะทำงานกับด้วยเอ่อด้วยระบบ จี พี เอส และระบบ bluetooth ทำงานร่วมกับ คิว อาร์ Code นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนในการติดตั้งแอปพลิเคชันแอปนี้นะครับผม แล้วก็เราก็ไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยนะครับ
ครับผมขั้นตอนแรกของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับผมให้เข้าไปที่ Google Play หรือ App Store นะครับ แต่อันนี้ผมใช้ระบบ Android ก็คือ Play Store นะครับผมเข้าไปที่ Play Store ครับ ต่อมานะครับให้เข้าไปตรงที่ Search ครับผม แล้วก็พิมพ์ว่า หมอชนะครับมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับผมหมอชนะ ครับผมให้จากนั้นคลิกไปที่หมอชนะครับผมก็ทำการกดติดตั้งไปเลยครับผม โอเค ผมก็จะตัดไปตอนที่ติดตั้งเสร็จเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ต่อมาเราก็ทำการเปิดเข้าแอปไปเลยครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็ได้อยู่ในหน้า แอปหมอชนะนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆก็สนใจไปอ่านเองครับก็ตรงนี้ก็กดยอมรับไปเลยตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ให้เราในการถ่ายรูปลงไปนะครับ อ่าทีนี้ผมก็ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม อนุญาตไปเลยอ่านี่นะครับผมก็ได้ทำการถ่ายรูปเสร็จแล้วนะต่อไปก็เป็นอ่าสิทธิ์แล้วก็การเข้าถึงนะครับพวกมันก็จะการเข้าถึงของอ่าตำแหน่งของเพื่อนๆนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหว <laughs> ครับตรงนี้ก็อนุญาตไปเลยครับผมอันนี้ก็เป็นการเข้าสิทธิ์ถึงเข้าบลูทูธครับผมก็อนุญาตเช่นเดียวกันครับ นี่ครับให้หมอชนะการแจ้งเตือนนะครับผมอ่าอันนี้ก็เขาก็จะเริ่มประเมินนะครับว่าเราเนี่ยมีอาการไหนมั่งครับผมให้ตอบตามความเป็นจริงนะครับ คือผมก็ ไม่ได้มีไข้เนาะผมก็ตอบว่าไม่มีอาการใดๆ ข้างต้นเลยครับผม โอเคถัดไปอ่าผมก็ไม่ได้เดินทางไปไหนเลยอยู่แต่บ้านนะครับผมก็ไม่ได้ไปต่างประเทศ โอเคครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นใกล้ชิดเพื่อเสี่ยงผู้ป่วยช่วงสิบสี่วันหรือเปล่าอ่าโอเคครับตรงนี้ผมก็อยู่แต่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนเลยก็ไม่มีประวัติข้างต้นนะครับผม
อันนี้นะครับผม เอ่อ คุณประกอบอาชีพใดที่ใกล้ชิดกับผู้ เอ่อ ต่างชาติหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่เลยครับผม คือตอบความความจริงนะครับผมก็อันนี้ผมก็อยู่ในเกณฑ์สีเขียวเนาะ ก็รับสแกน คิว อาร์ code ไปเลยครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้า เอ่อ คิว อาร์ code นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็ได้เสร็จไปแล้วเนาะสำหรับ การสอนและการติดตั้งแอปพลิเคชัน ก็เพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดแล้วก็ลองมาใช้กันดูนะครับผม
อ่านะครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับผมกับขั้นตอนการติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะครับผม คือแอปพลิเคชันแอปนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปติดตั้งเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดโควิด สิบเก้า นะครับ ว่าก็จะผิดพรกฉุกเฉินนะครับ ก็จะโดนปรับได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเจาะลึกกันในคลิปหน้าว่าทำไมถึงผิดพรกฉุกเฉินนะครับ ถ้าไม่ติดตั้งแอปนี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ก่อนจากกันไปผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนดูถึงสิบคนหรือเปล่านะ ช่องผมมันก็ไม่ใช่ช่องใหญ่โตอะไรมากมาย ก็ช่วยฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ล่ะ เพื่อจะได้มีคนมาติดตามผมเยอะๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย